เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย กลายเป็นเงินได้ไงอะอะไรอะ
ก่อฟืน
เกาะเอาแล้วเอาเอา พงสวยเขาบอกว่ามายากลนี้นะห้ามว้าวแต่ว่ามันอาจจะว้าวว้าวว้าวก็ได้โอเค
ว้าวว้าวว้าว
โอเค my god อ๋อ
เชือกหลุด
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ว้าว
โอ้ว้าวว้าวว้าวเนี่ยคนอื่น
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยไม่ต้องโคตรโคตรแบบไม่ต้องเปลืองแรงเลยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าอาจารย์ชัชชาติอ่ะมันเก่งสุดแล้วนะมัน smart แล้วแล้วเนี่ยคุณอยากเป็นแฟนเขาว่ะ
เนี่ย จริงไม่ต้องแบบก้มลงไปผูกเชือกไม่ต้องผูกไทเองอ่ะโห
โอ้ เฮ้ยเธอ ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะลืมใส่เกงในเขาก็จะใส่เกงในให้ฉันอย่าบอกนะว่าฉันน่ะกลายเป็นอะไรนะไอตัวที่ใส่เกงในข้างหน้า
อ๋อ
ตัวอะไรนะ
ซุปซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนโอ๊ย อ้าวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ตอนแรกคือมันเป็นซองสีน้ำตาลเก่าๆเปล่าๆนะแล้วมันมีเฟรนช์ฟรายกับอันนี้ได้ไงอ่ะเฮ้
ใช่ ตอนแรกมันถูกพับมาด้วย เฮ้ย
เฮ้เฮ้ Oh my god วู
เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออาหารแล้วสิ
้
ว้าว
ดูดูไอ้คนข้างหลังสิคือแบบว่า
ช็อก เป็นเราเราก็ช็อก
อ่ะทิชชู่
ทิชชู่
ต้องกลายเป็นขี้แน่เลยเอ้า
เอ้า
เป็นสองม้วน
มีเพิ่มเอ้า
โอ๊ย
เอ้า
ดูคนหลังดิ
เอ้า
คือแบบมันทำได้ไงอ่ะ
โคตรเจ๋งเลยอะจากหนึ่งเพิ่มเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ของหมดก็ไม่ต้องกลัวดิ
ใช่ถ้าฉันเป็นแบบเขานะฉันจะแบบแฟนคนที่หนึ่งแฟนคนที่สองแฟนคนที่สาม
แฟนเสกไม่ได้ อันนี้อะไรอะ ยิงพู
เฮ้ยมันจะเสกได้ยังไงอ่ะก็เสกโลโซอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอะยิงพู อะไรอะ
คือแบบไม่มีไม้อ่ะก็คือแบบเสกมา เธอเขาจะต้องเป็นนายฟ้าแน่ๆเลยอ่ะปกติมันเป็นนางฟ้าฉันมีพลังพิเศษโอ้
อ้ อ จริง เป็นเทวดา นี่แบบเหมือนเป็นพ่อมดเลยอะ ของแบบ
เจ๋งอะเธอมันโคตรโคตรอะ
พริ้งออกมา จริงเสกเงินได้เงินเสกไม้ได้ไม้อะ
ใช่
โอ้ อันนี้
เหมือนแบบคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอ๋อเป็นไปได้ไงอะเล่นกับโทรศัพท์เด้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 
บัตรเครดิต
เฮ้ย
ว้าวเออผู้หญิงคนนี้ต้องแบบ เยี่ยม
คือมัน Amazing มาก
นี่ดูสิ แล้วก็ออกมาเป็นบัตรเครดิต ว้าว
ว้าวว้า ว โอ้ my god เธอเธอมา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 
เฮ้ยแล้วพัด มามามาเฮ้ย
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะเธอมันสุดยอดอะนี่ไม่ใช่คนปกติคือทำไม่ได้นะ
จริง ใช่หรือเขาจะมีความพิเศษ
เขาจะต้องเป็น ก็คนพิเศษมันถึงทำได้แต่คนพิเศษบ้านฉันอะก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะเออ
อนาคตไททัศน์อาจจะกลายเป็นแบบนักมายากล
อุ๊ย จริงๆอยากจะเป็นนะ
ใช่
เออ
ไททัศน์จะเสกแบบมัมมี่ปิ้ว
แต่ไม่มีแบบไม้ ยาโกงนี้เหรอคือแบบจะได้โกงบ้านโกง
ไม่ได้สิ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะอันเนี้ยดูดิ
นั่นนี่ว้าว
ว้า ว
หุย
อุ้ย Amazing
Amazing
Oh my god
ถ้าเราทำได้แบบนี้นะโคตรสบายเลยอ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะเธอ
จริง โห
เป็นไปได้ไงอ่ะดูดิเฮ้ย
เขาไปฝึกมายังไงให้มันได้แบบนี้ก่อน
จริงจริงจริงด้วยคือแบบจากสังเกตคือแบบไม่มีแบบพิรุธอะไรเลยหรือว่าตาเราพร่ามัววะ
ใช่ นั่นดิ
เป็นไปไม่ได้นะ
ถ้าตัดต่อก็ตัดต่อแบบเก่งมากอ่ะ
โคตรโคตร เอา แต่ คือเขาจะเขาใช้กล้องวิเศษเหรอ
เฮ้ย
กล้องพลังวิเศษเหรอ
นั่นน่ะสิ แล้วทุกอย่างมันดูเนียนเป็นแบบช็อตเดียว
คือแบบเนียนมากเนี่ย
กริบ ไม่เหมือนตัดต่อใช่
เออ
หุยถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าเราถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันไปยังไงอะอ่ะ
นั่นดิ แค่แบบอยู่เฉยๆแล้วก็แบบ
อยู่เฉยๆทุกอย่างมันก็แบบ
ทำมือแค่แบบ
ใช่ทำหน้า
แค่เนี้ย มันก็ได้แล้ว
ก็ไปอ่ะ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กลายเป็นเงินได้ไงอะ
อยากทำได้เลยอะมายากลอันนี้
เฮ้ย อยากได้อยากได้
จริง
เขาเรียนกันมายังไงอะคือแบบเฮ้ยดูดิ
อุ้ยเราไม่ได้แค่แบงค์เดียวนะ
เอาขนมแล้วก็แบบแบงค์ดอลลาร์เป็นแบบอันนี้เลยอ่ะหุยรวยเละเลยสิผู้ชายคนนี้
ใช่ ว้าว นั่นน่ะสิ
ตายแล้วอย่าบอกนะว่าแคชเชียร์รับมาก็เป็นหมากฝรั่งเหมือนเดิมอ่ะเออโคตรเจ๋งอ่ะ
<laughs> แปลงร่าง
ว่ามันเลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะดูอีกทีนึง
ว้าว
คือฉันไม่ต้องไปหยิบให้เสียเวลาเลยอ่ะ
ใช่คือเหมือนมีเวทมนต์เลยอะชิคกี้พายแบบ
เออนี่
มาหาข้า
ใช่ดูสิเจ้าจงมาเจ้ามาจ้ะเหมือนมีพลังวิเศษอ่ะ
อย่า อย่า นั่นดิหุยโคตรเท่อะ
เออ สุดยอด เราอ่ะจะต้องไปเรียนแต่วิชาเนี้ยฉันไม่ค่อยชอบหรอกฉันชอบไอ้ตัวแรกเมื่อกี้อะคือแบบเสกอะไรให้เป็นเงินหมดเลยฉันจะได้รวยไงจะเป็นมหาเศรษฐี
จริงเราจะรวย
เธอเดี๋ยวก่อนนะมายากลนี่คือเขาใช้แต่มือแล้วก็ใช้หน้าตาแบบนี้หรอ
ใช่แบบเนียนแบบ
เออคิดถึงแต่มิสเตอร์บีนอะที่มิสเตอร์บีนทำ
ไม่ให้ใครจับได้
อย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบโอ๊ย โอ้ อันนี้อันนี้คือตัดต่ออ่ะอันนี้ตัดต่อมุมกล้อง
ว้าวอันนี้ตัดต่อ ใช่ อืม อันนี้ตัดต่อชัวร์ๆ
คือเนียนสวย perfect
very good
ก็เลยจ้า อ่ะ อันนี้ก็
ว้าว
อันนี้ก็เอ้าทำไมไม่ถอดอ่ะ อันนี้ก็ใช่มุมกล้องไงเนี่ยพวกที่เล่น TikTok อ่ะอ้าวมาว่า two three go ปุ๊บ
อันนี้ก็ใช่
ใช
เป็นมุมก่ล้ตัดต่อ
ม มุมกล้องแล้วก็ตัดต่อ คือแบบเขาเก่งเทคนิคใช่
อันนี้มันมีเทคนิค
อันเนี้ย
อันนี้
ไม่ใช่เทคนิคแล้วมั้งเนี่ย
โรงเรียนเหรอ
น่าจะเป็นเทคโน
โลยี
อ้าว อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ค้าง
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ได้เหรอ เฮ้ย มีด้วยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย แต่อันนี้ก็อาจจะตัดต่อก็ได้
เธอเธอจำได้ไหมขอที่ฉันอะไปคุยกับตู้กาแฟอะ
อ๋อใช่สิ
อ้าวจริง อันนี้คือแบบจริงมากเอ้ย เอาเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะ
ก่อฟื้น
เกาะเอาแล้วเอาเอาอันนี้เอฟเฟกต์
อันนี้
after effect
ใช่
ไม่ after แล้วล่ะ ก็คือมันฟาดแล้วไปแล้วอ่ะ
เป็นแบบ
คือโอ
ไฟแบบ กรี้นสกรีน
หุยแสบเวอร์แสบเวอร์
ใช่
อ่ะ มา
อันนี้ก็ใช้แบบมุมกล้อง
ใช่โปเกมอนไงเอ้ย มุมกล้องปุ๊บปุ๊ม
ใช
ตัง
่
ปุ๊บปุ๊มตัง ว้าว เมื่อก่อนอ่ะดังมากเลยเนาะโปเกมอนเก
ใช่แล้วตามล่าโปเกมอน
มเนี่ยเออ อะไรวะ
อันนี้ก็ตัดต่อ
ใช่
เป็นแบบ green screen ไง
ใช่ตอนนี้คือแบบคนใช้พวกนี้เยอะนะ เพราะว่าเขาเล่น TikTok เยอะไง
ใช่มันก็เป็นเทคนิคแบบของแต่ละคน
ใช่ฉันว่าเป็นเทคโน เธอก็ว่าเทคนิคอยู่นั่นแหละ
เป็นสาวเทคนิค
ตาคมผมยาวแล้วใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจ
ว้าวว้าว เฮ้ยบิ๊ก
อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ย้
โอ อันนี้น่าจะเป็นสลิงนะ
อาจจะ
ใช่
ช่วย
เพราะธรรมดาคนเรามันบินไม่ได
แต่นี่คือแบบว้าวๆอยู่นะเอ้า
้ เฮ้ยนอน
เอา
อ๋อเหมือนโอ้ไหม
มายากลใช่ไหม อันนี้มายากลใช่ไหมหรือว่าตัดต่ออ่ะตัดต่อโอเค
อันนี้ตัดต่อ ใช่
เฮ้ยคือแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนคือกลอันไหนคือตัดต่อ
เขามีแมวอยู่แล้วไง ใช
คือแบบมันโคตรแบบว้าวว้าวว้าว
่ ว้าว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 
จนจมูกฉันบานมากเลยอะตอนเนี้ย เอาจบเหรออ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเคงั้นบ๊ายบาย